สวัสดีครับผมมากับช่อง PLTK Card ของเราอีกแล้วหลังจากไม่ได้ลงคลิปไปนาน ปกติก็นานๆทีลงคลิปอย่างนั้นแหละถ้าไม่ดีดนะ <sighs> มากับซีรีส์กล่องหกเก้าครับผมกล่องใหม่ที่น่าจะเห็นกันแล้วนะครับกับไทยแวนการ์ดของเรานะ ผมก็ไม่เคยคาดคิดมาก่อนว่ามันจะออกมาเป็นกล่องหกเก้านะครับนะสำหรับกล่อง Star Vader Chaos Breaker Dragon หกเก้านะครับเด็กผู้ลุกลานจากต่างดาวลิงจ็อกเกอร์เป็น deck สำหรับคนที่อยากเล่นพรีเมียมนะครับผมก็หัดเล่นพรีเมียมจาก deck นี้ได้นะครับเป็นกล่องหกเก้ามีทั้งหมดกี่กล่องเอ่ยไม่รู้สิหกกล่องมั้งเดี๋ยวผมเปิดดูก่อนนะแป๊บหนึ่งไม่ดูอะไรมาก่อนรีวิวเลย ปึ๊บมีประมาณนี้ลองเปิดให้ดูเห็นไหม โอ้กล้องสั่นกล้องสั่นจะมี ตัวของนี่ผมไม่รู้จำชื่อไม่ได้ รู้แค่บางแคนอันนี้โนบามั้งถ้าจะไม่ผิดนะ โนบาไดเอเลกูล่าครับผมเจเนซิสครับผมลิงโจ๊กเกอร์ เมกาโคโลนีแล้วก็แกนบูครับผมกล่องที่ผมอยากได้ก็คือกล่องเคออสก็มีแล้วแล้วก็กับกล่องแกนบูครับผมอย่างละสองกล่องเนาะเพื่อให้มันเล่นได้นะครับ กล่องเนี้ยหาโคตรยากเลย ตอนนี้ที่เซเว่นผมมีก็จะมีสองกล่องนี้ผมเป็นเคออสกับตัวนี่ แมลงเขียวของเรา ประมาณนี้นะแค่นี้เลยไม่มีอะไรแล้ว นะครับก็ไม่คาดคิดเหมือนกันว่ามันจะออกมาเป็นกล่องพรีเมียมอย่างนี้แล้วก็ให้เคออสมาอย่าง อย่างละกี่ใบไม่รู้ไปดูในกล่องนะครับของที่มีก็จะมีตามนี้ ภาพอาจจะไม่ชัดนิดนึงก็รอดูในคลิปว่าผม let's go ไปดูกันครับ ได้แหละไม่อะไรหรอกมา นี่ครับเป็นกล่อง Chaos Breaker Dragon ของเราครับผมเด็กผู้รุนแรงจากต่างดาวริงโจ๊กเกอร์ครับผมในกล่องมีให้มาหกสิบใบนะครับผมแล้วก็ stride unit อย่างละใบนะกับ G card อีกสามใบอย่างละใบเหมือนกัน ครับผมก็จะมี พี จี ให้ครับผม ปึ๊บประมาณนี้เลย แล้วก็ไป เปิดกล่องกันเลยปึ๊บ อ้อลืมนี่มีนี่ด้วย เขาให้ playmat กระดาษมาด้วยซึ่งผมเต็มบ้านแล้วเดี๋ยวเก็บไว้ในกล่อง ผมไม่ได้ใส่ไปเพราะตอนแรกผมแกะออกมาแล้วแหละ แต่ผมลืมว่าต้องถ่าย หรือว่าจะถ่ายด้วยก็เลยใส่ไปใหม่แล้วลืมปึ๊บเปิดมา จะมี stride ให้นะครับหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปดครับผมก็จะมี stride ห้าตัวแล้วก็จะมี G card สามใบสามตัวนั่นเองนะครับเราจะเอาอะไรกันก่อนดี ระหว่าง stride ก่อนหรือว่าจะเป็นตัว Chaos ก่อนเพราะมันน่าตื่นเต้นทั้งคู่เลยเพราะ มันเป็นของที่ เป็น My Turn มานานมาก มั้ง นะไม่รู้ ก็ตัวแรกผมมังกรปฐมกาลแห่งขอบฟ้าอันไกลโพ้นโอริโกเลนนะผมก็แน่นอนสรุปมา stride ก่อนอยู่แล้ว skill ก็ผมตามนี้เลยเห็นไหมนี่โฟกัสหน่อยอ่า อ่าทิ้งการ์ด ที่เหมือนกับการ์ดบน vanguard ของคุณจากบนมือหนึ่งใบก็คือทิ้ง Chaos Strike นั่นเองนะครับนะ การ์ดใบนี้ลงที่ช่อง vanguard ครับผม Continue G Zone ครับผม ถ้าการ์ดใบนี้ใบการ์ดใบนี้ไม่สามารถถูกหงายได้นะครับผม ถ้าการ์ดนี้หงายหน้าอยู่ใน G Zone นะครับผมคุณสามารถ stride โดยไม่ต้องเสียค่า cost เลย แล้วก็เมื่อเมื่อโจมตีครับผม counter blast หนึ่งครับผม เพิ่มหรือลด power ของ unit คู่แข่งทั้งหมดให้กลายเป็นศูนย์ครับผม เพิ่มหรือลดเพิ่มศูนย์ลดศูนย์ถ้าลดให้กลายเป็นศูนย์ก็ดี ถ้าเพิ่มให้กลายเป็นศูนย์คือยังไง ไม่รู้นะครับมา ก็ให้มาหนึ่งใบครับผม แค่นี้เลย ต่อไปเป็นนี่ครับกล้องสั่นหน่อยหนึ่ง Death Star Vader Chaos Breaker เดรูชตัวเก่งครับผม ทิ้งการ์ดเกียร์สามหนึ่งใบ stride ลง vanguard ครับผม text van once per turn ครับผม G เบกสาม soul blast หนึ่งเลือกหงายการ์ดที่คว่ำหน้าใน G Zone คูณหนึ่งใบ เลือกทิ้งการ์ดมือหนึ่งใบครับผม ถ้าคุณมีคำว่า Chaos คู่แข่งเลือกการ์ดจากมือตัวเองสองใบครับผมนำวางไว้ที่ช่อง rear guard ที่แตกต่างจากสภาพล็อกนั้นหนึ่งใบ เอ๊ะ จาก เฮ้ย นำไปวางไว้บนช่อง rear guard ที่แตกต่างกันในสภาพล็อกจากนั้น ถ้าจำนวน rear guard ใน damage คู่แข่ง เอ๊ะจำนวนการ์ดใน damage คู่แข่งมีสี่ใบต่ำกว่าครับผม เลือกการ์ดที่ถูกล็อกของคู่แข่งหนึ่งใบ คู่แข่งนำการ์ดใบนั้นเข้า damage zone ในสภาพคว่ำครับผม ก็คือเป็นการยิง dam เป็นห้า ถ้าอยู่ในที่สี่ dam ก็ยิงเป็นห้านะครับ คู่แข่งก็จะต้องการ์ดเพิ่มขึ้นไปอีกนะครับนะ ก็จะเป็นการที่เราสามารถยิง dam ได้ แล้วก็ล็อกฟรีสองใบครับผม โดยเสียแค่ soul blast กับหงายการ์ดใน G Zone แล้วก็ทิ้งการ์ดใบหนึ่งก็ก็คุ้มนะสำหรับการทิ้งสองใบแล้วยิงหนึ่ง dam อ่ะ ให้มาอีกหนึ่งใบครับ ต่อไปเป็นนี่ครับผม มังกรหมอกดาราริโอเอ็นดากอนครับผม ทิ้ง stride เหมือนเดิมครับ skill ผมเมื่อลงสนามหงาย G Zone หนึ่งใบครับผมนำ marker ทั้งหมดที่อยู่บน circle ของคู่แข่งและ protect ทั้งหมดที่อยู่บนมือคู่แข่งออกจากเกมเลย และอยู่นี้ได้รับ หมื่น power กับหนึ่ง cri ตามจำนวน marker และ protect ที่นำออกจากมือ ไปด้วยความสามารถของ turn นี้จบ turn ครับผมก็คือ ถ้าเล่นกับแดนดาราใช่ไหมแดนดาราจะเป็น deck ที่ปั๊ม gift เยอะใช่ไหมไม่ว่าจะเป็น gift two gift one แต่ส่วนใหญ่เขาเล่น gift one เนาะก็คือจะเป็น force one นั่นเอง ถ้าเขายังต่ำมีห้าใบก็จะบวกที่ห้าหมื่นห้า cri ถ้ามีสิบใบก็จะเป็นหนึ่งแสนห้า cri เอ้ยหนึ่งแสนสิบ cri เป็นไง แรงมากนะครับใส่มีให้หนึ่งใบ แล้วก็ เดสตาเวเดอร์กูบอลดากอนครับผม hard ในการทิ้งเหมือนเดิมครับ soul blast เลือกหงายการ์ด G Zone ที่ชื่อเหมือนตัวเองครับผม หรือว่าการ์ดสตาร์เวเดอร์ก็ได้มั้ง ไม่รู้นะ ชื่อเหมือนหรือชื่อเดียวกันไม่รู้ ถ้า hard คุณมีคำว่า Star Vader ในชื่อการ์ดครับผม คู่แข่งเลือก rear guard ของตัวเองหนึ่งใบตามจำนวนที่การ์ดหงายหน้าอยู่บน G Zone ล็อกการ์ดเหล่านั้นของคู่แข่งนั่นเองนะครับ ก็คือคู่แข่งเลือก ถ้าเรามีหงายหน้า G Zone ห้าใบ คู่แข่งเลือกล็อก rear guard ของตัวเองห้าใบ ก็คือทั้งสนามนะครับ ถ้าเป็นพวก Force นะ Force หรือ Protect ก็จะมีแค่ห้าใบนั่นแหละ แล้วก็จีเบกสามของผมอยู่ในแถวหน้าทั้งหมดของคุณที่มีคำว่า Star Vader ในชื่อการ์ด ได้รับ power สามพัน ตามจำนวนการ์ดที่ถูกล็อกคู่แข่ง ล็อกห้าใบ บวก หมื่นห้าพัน ครับผมแถวหน้าที่ติด Star Vader นะ ใบหนึ่งเหมือนกัน ต่อไปมันที่ G การ์ดของเราหรือเปล่า อ๋อ ยังไม่ใช่ สไตล์เดิม ผมเมื่อกี้ผมตาเบลอนิดนึง ก็คือทิ้งค่ะ ที่ห้าทิ้งเหมือนกันครับผม ถ้า vanguard เอ้ย ถ้า heart มี Chaos ในชื่อการ์ดครับผม ก็คือ vanguard เราชื่อการ์ด Chaos นะ soul blast หนึ่งผมเลือกหงายการ์ด Chaos ใน อ่า เลือกหงายการ์ดที่มีคำว่า Chaos ในชื่อการ์ดใน G Zone ของผม ก็ อืม Chaos เต็มไปหมดเลยนะ คู่แข่งเลือกล็อก rear guard ตัวเองสองใบล็อก unit เหล่านั้นครับผม คู่แข่งไม่สามารถล็อกการ์ด เอ่อ ถ้าคู่แข่งไม่สามารถล็อกการ์ดถึงสองใบได้ จั่วการ์ดสองใบ unit ของคุณสองใบ บวกพลังสองพันนะครับผมก็คือ จะเป็นการที่หงายการ์ดติดชื่อ Chaos เอ้ย soul blast การ์ดติดชื่อ Chaos ออกนะครับ เป็นการ soul blast ออกนะ เอ้ย ไม่ เป็นการ soul blast หนึ่ง แล้วก็เลือกหงายการ์ดที่ติดชื่อ Chaos ใน G Zone หนึ่งใบหงายขึ้นนะครับ แล้วก็ถ้าคู่แข่งล็อก ต้องคู่แข่งล็อกสองใบครับผม ถ้าล็อกสองใบไม่มีผลอะไร ถ้าคู่แข่งล็อกไม่ถึงสองใบ เราได้จั่วสองใบ แล้วก็ทำการ อ่า นะ จั่วสองใบ แล้วก็ unit ของเราสองใบครับผม บวกสองพันเนาะ หนึ่งใบครับ เบอร์เบอร์นิดหนึ่ง พอดีผมเพิ่งได้มาตื่นเต้นเกิน แล้วก็สัตว์ร้ายปฐมกาลครับผม Destiny Guardian นะผม เอาจริงอ่ะ ผมไม่ได้เล่นภาค G มาตั้งแต่แรกนะ ผมเล่นภาค V มาก่อนเลย แล้วเพื่อนแต่ว่าเพื่อนมาสอนเล่นกดภาค ภาคไอ้นี่ ภาค D งงไหม มา ตัวนี้ครับผม ทิ้งเป็น G G การ์ดครับผม ค่าคอในการทิ้งก็คือ ทิ้งฮิวเพื่อเอานี้การ์ดช่อง Guardian นะผม แล้วก็ Guardian G Guardian ของเราสามารถใช้ได้ก็ต่อเมื่อ G Guardian เราหงายการ์ดไม่ครบสามใบ ถ้าหงายการ์ดครบสามใบใช้ไม่ได้อีกแล้วนะครับ แล้วก็เมื่ออย่างนี้เข้าสู่ช่อง Guardian ผมเลือกการ์ดที่ถูกล็อกไม่เกินสองใบปลดล็อกการ์ดเหล่านั้นนะผม ถ้าความสามารถนี้ปลดล็อกการ์ดได้สองใบจบการต่อสู้นี้อยู่นี้บวกหนึ่งหมื่น พาวเอ้ยบวกหนึ่งหมื่น shield เป็น shield สองหมื่นห้าครับผม ตัวนี้บุปผาดอกใหญ่ในเอกภพครับผมคอสโมลีครับผม ก็เหมือนเทคทิ้งทิ้งการ์ดเหมือนกันครับผมเมื่ออย่างนี้ลงช่อง Guardian ครับผม เครื่องบาร์หนึ่งคู่แข่งล็อก rear guard แถวหน้า เอ้ยแถวหลังตัวเองหนึ่งใบ ถ้าล็อกครับผมพลัง shield นี่บวกห้าพันนะ ถ้าทำการล็อกนะ แล้วก็เทพจักรกลปฐมกาลเดส เดสโชฮาเกนนะผม ทิ้งเหมือนกัน เมื่ออย่างนี้เข้าสู่ช่อง Guardian ครับผมจำนวนการล็อกมีสองใบมากกว่า counter blast หนึ่งครับผม เอ้ย soul blast หนึ่งจั่วการ์ดหนึ่งใบ counter blast เลยเหรอ ก็ G Zone ก็จะให้มาทั้งหมดแปดใบอย่างนี้นะครับ บุ๊บ ด้านหน้าด้านหลังด้านหลังจะเป็นสีเทาอย่างนี้ผมชอบมากไอ้นี่เป็นรอยของผมเองไม่ใช่ที่ร้านแต่ไม่เป็นเพราะผมเองรอยด้านหลังเนี่ยเสียดาย มันเล็บโดนเมื่อกี้ผมไว้เล็บยาวนะ มา ต่อไปไปที่ใน ในกล่องที่เราตื่นเต้นกันดีกว่าครับผมเราจะไม่ อ่านเทคแต่จะอ่านชื่อให้ Star Vader เคอเบเกอร์ดากอนสองใบครับผม Star Vader เคอเบเกอร์โพสสองใบครับผม North Storm Dragon สองใบครับผม Star Vader Fist Ray Dragon สองใบครับผม Star Vader แห่งการตัดผ่านจิโคเนียมสองใบครับผม เอ่อ Star Vader Colony Maker สองใบครับผมแล้วก็ Star Vader แห่งดาวฝาแฝดโฟตอนสองใบครับผม Star Vader แห่งการโจมตีกาดเกลโดโดโมเนียมสองใบครับผม Star Vader มิลเลสตันสองใบครับผม Star Vader เควินคอสองใบครับผม ผู้เปิดประตูทมิฬสองใบครับผม Lady Battler แห่งดาวแคระขาวสองใบครับผม Star Vader เฮนโรสเกตสองใบครับผม Star Vader เมทรอน X Dragon สองใบครับผมนี่ เอ้ยใบเดียวเหรอเออใบเดียว หรือเปล่า ตัวมันอาจจะติดอะไรกันอย่างนี้นะ อ่าสองใบครับมันติดกันมันติดกันให้สองใบ เท่มากผมชอบตัวนี้มันเท่นะ ผมไม่อ่านเทคให้หรอก Star Vader แห่งการปราบปนซิงสองใบครับผม Lady เฟเซอร์แห่งดาวแร่ธาตุครับผมสองใบครับผมเป็นตัวชิวนะ Star Vader แห่งความบัวผันคาร์บอนสองใบเดียวครับผมคิดคอติเกอร์ผมเป็นความแหลมคมแห่งการล่มสลาย แวนดันชาร์ผมสองใบ เด็กเลือดผสมแห่งซูเปอร์อะตอมสองใบครับผม บิงเมสยาสองใบครับผมเป็นชิวสามหมื่น บุปผาที่เบ่งบานในสุญญากาศคอสโมลีครับผมสองใบเป็นดอทิกเกอร์ พี จี ครับผม Star Vader Paradise Ship Dragon เป็นคีย์กับกองครับผม Star Vader ขึ้นกระแท Disposium ครับผมเป็นการ์ดที่เอาไว้ stand แล้วก็ล็อกเมื่อคู่แข่งปลดล็อกปุ๊บล็อกอีกรอบครับผม อันนี้เด็กน้อยแห่งอนุภาคเสมือนครับผม heal trigger สองใบครับผม Star Vader มาเจล่านิกสตีมครับผมสองใบเป็นตัว counter charge soul charge ครับผม ผู้เชี่ยวชาญแห่งการเป็นละอองกูบิครับผมเป็นตัวเริ่มภาค V ครับผม quick shield หนึ่งใบครับผมแล้วก็เป็น Imaginary Gift Force หนึ่งนะครับผมแล้วก็เป็น Force ทูในตัวเอง สองใบอ่ะไม่เชื่อผมไม่ได้โชว์ผมไม่ได้โชว์มายากลนะเห็นไหมใบเดียวนะ นี่ วอนคิดอย่างคิดนะครับทำแบบนี้มาขายแยกได้ไหมคุณอยากได้นะเนี่ยโคตรชอบเลย มันไม่เปลืองพื้นที่ด้วย เพราะว่าตอนนี้ Imaginary Gift อ้าวกล้องสั่น Imaginary Gift ผมทั้งหมดที่เอาไปเล่นอ่ะ เนี่ย ปึกเนี้ยอ่าไม่เชื่อ มันอยากใบเอาจริงอ่ะมันใส่สองด้านได้แต่ว่ามันจะหนาเกินไปมันพื้นที่เก็บไม่พอนะครับ ประมาณนี้ครับผมสำหรับ deck Star Vader Chaos Breaker Dragon Link Joker ครับผมผู้ลุกลานจากต่างดาว Link Joker เนาะ กล่องหกเก้านะครับ มีสไตล์แล้วก็กล่องของในกล่องประมาณนี้นะ นะ ชอบไม่ชอบยังไงก็กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับผมแล้วก็ถึงแม้จะเร็วแค่ไหนก็แพ้ลาครับผมขอลาไปก่อนเนาะ See you again ครับผม